ทำไมรถยนต์ SUV ถึงครองใจคนไทย ในปัจจุบันรถยนต์ SUV ได้กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้บริโภคชาวไทย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมรถประเภทนี้ถึงได้รับความนิยมอย่างมาก เหตุผลเบื้องหลังความสำเร็จของรถ SUV มีอะไรบ้าง คลิปนี้จะพาคุณไปไขข้อข้องใจ หนึ่ง ดีไซน์ที่โดดเด่น รถ SUV มักมีดีไซน์ที่ดูแข็งแรงทันสมัยและมีความหรูหราซึ่งตรงกับความต้องการของผู้บริโภค สอง ความอเนกประสงค์ รถ SUV สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองการออกไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือการบรรทุกสัมภาระจำนวนมาก สาม สมรรถนะการขับขี่ที่ดี รถ SUV ส่วนใหญ่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มีกำลังสูงและระบบช่วงล่างที่แข็งแรง สี่ ความปลอดภัย ผู้ผลิตรถยนต์ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารทำให้รถ SUV รุ่นใหม่ๆมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ห้า ภาพลักษณ์ การขับขี่รถ SUV ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจและดูมีระดับ หก ความหลากหลายของรุ่นและราคา ตลาดรถ SUV มีความหลากหลายทั้งในเรื่องของรุ่นย่อยราคาและขนาด ทำให้ผู้บริโภคมีตัวเลือกที่ตรงกับความต้องการและงบประมาณของตนเอง